ร่วมเปิดศึกโดย มิสเตอร์โดนัท ยาน้ำสมุนไพรผสมว่านชักมดลูกเบอร์ เจ็ดเจ็ดเจ็ด ตราหมอเสง ด็อกเตอร์สมชาย สบู่เหลวสิวและบำรุงผิว
พี่ตุ๋ยครับ
สิบล้าน
ตอบว่าราศี
แน่นอนค่ะ สิงห์ค่ะอ๋อกิร
ราศีสิงห์ค่ะ
โอ้ยมาพี่ออส
คุณคุยอะไรกัน
คุณรู้เรื่องอะไรมา
เขาซื้อเป็นสิบล้านจริงๆนะคะสำหรับออฟฟิศใหม่นี้นะคะก็แสดงว่ามันมีการขยับขยายเกิดขึ้น
เห็นน้องทำงานซื้อตกซื้อตึก
คุณกฤษ
คุณกฤษมีคนตอบว่าเป็นคุณกฤษของเราด้วยคุณกฤษตอบว่าราศี
พิจิกครับ
ราศีพิจิกค่ะพี่กอบค่ะ
พี่กอบเนี่ยเป็นคนที่ไม่ไม่แก่ง่ายๆมีไฟตลอดเวลาดังนั้นเนี่ยยิ่งอายุมากขึ้นตำแหน่งหน้าที่การงานความรับผิดชอบจะเยอะมากขึ้น
คุณกิตคุณว่าอากอบสุกเล่าร้อนเหรอ มีไฟอะ
ไฟแรงไฟแรง
อยากเห็นเต้นใบเตยไหม ลกอกลกอกลกอกคุณอย่าคิดว่าเต้นไม่ได้นะครับ
พี่กอบเขาเพิ่งบอกว่าเขาอยากทำร้านกาแฟแม้เขาจะมีของใหม่มีบทบาทใหม่
เพชรจ้าตอบว่าราศี ราศีสิงห์ค่ะตอบเป็นพี่ออด้วย
โอ้
จริงเหรอจะเลื่อนตำแหน่ง
เยอะ
แอบนั่งคุยกันอยู่เห็นบอกพี่ออสซื้อตึกใหม่เออได้เลื่อนเลื่อนตำแหน่งไงแต่ก่อนนั่งชั้นหนึ่งตอนนี้ขึ้นไปนั่งชั้นลอย
น้องโยตอบว่าราศี
เมษ
เมษค่ะตอบเป็นพี่กฤษ
กฤษค่ะคุณกฤษก็อย่างเหมือนพี่โอ๊ตอีกอะคือตอนนี้บอกว่าอาชีพคืออยู่ที่สูงใช่ไหมแล้วก็เก่งมากโยคิดว่าครั้งนี้ไม่พลาด
นะเสี่ยงมานานเสี่ยงมานาน พี่กอบตอบว่าราศี เมษด้วยค่ะเป็น
ใจใจตรงกันเพราะว่า น้องๆที่มาแล้วก็ทุกคนเนี่ยไม่มีใครทำงานแบบที่มีขั้นรอไว้อยู่อะนึกว่างานประจำเนี่ยมีกริดนี่แหละ
ที่มีขั้น
ใช่ที่เขาทำงานอย่างนี้แล้วพอเห็นความดีความชอบก็ได้เลื่อนได้
ให้มีเฮลิคอปเตอร์อีก
ลำหนึ่ง กิจเตรียมตัวนะคะเตรียมมานั่งโพเดียมอ่านข่าวอย่างนี้เลย
นี่
เตรียมตัว
ตึงหนึ่งหนึ่งตึงตึง
นักกล้วยค่ะนักกล้วยตอบว่าราศี ราศีเมษค่ะเป็นคุณกฤษด้วย
กับพี่อ๊อนี่มานะ
ก็คืออย่างพี่กอบสุขว่าเนี่ยคือพวกเราเนี่ยทำงานในวงการบันเทิงเนี่ย ยศขั้นมันมันไม่มีไม่มีก็อย่างคุณกินนี่อ่านข่าวเนี่ย วันหนึ่งอาจจะได้ขึ้นเป็น หัวหน้าฝ่ายข่าวอะไรต่างๆเนี่ยนะเป็นอะไรไปต้องมันมีตำแหน่งให้อ่ะ
อาจารย์ลิงครบแล้วค่ะ
ครับผม
ฟันทิ้ง
ราศีที่ในช่วงนี้จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งคือราศี ไม่น่าเชื่อนะครับ ราศี มีนครับ
ไม่มีใครมองไม่มีใครมอง
เกณฑ์ดวงชะตาที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในทางโหราศาสตร์มีไว้ชัดครับ อันหนึ่งจันทร์เป็นสิบเอ็ดแท้แก่ลักษณ์พฤหัสสี่ทรงศักดิ์เช่มช้อยสุขสามดังนี้จักเจริญยิ่งยศนา แม้ว่าชาติต่ำต้อยยกให้เสมอพงษ์ เพราะฉะนั้นดวงชะตาไหนที่เข้าเกณฑ์นี้ หนึ่ง เป็นดีหนึ่งประเภทหนึ่งคือชาวราศีมีน พฤหัสบดี คือเลขห้าเป็นดาวที่โคจรได้ตำแหน่งเป็นประทุมเกณฑ์เป็นสี่กระดวงชะตาของชาวราศีมีนมาตั้งแต่ ยี่สิบเก้า พฤษภาที่ผ่านมาจนถึงประมาณเดือนมิถุนาของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ดีหนึ่งประเภทสอง ชาวราศีตุล สุขสามดังนี้จักเจริญยิ่งยศนา คือดาวศุกร์ตอนนี้โคจรโยกหน้าเป็นสามได้ประทุมเกณฑ์คนที่ศึกษาโหราศาสตร์เข้าใจโหราศาสตร์ทั่วฟ้าเมืองไทยเนี่ย จะเข้าใจในสิ่งที่ผมบอกเพราะฉะนั้นอันดับหนึ่งต้องมาเจาะกันถึงชาวราศีมีนว่าในห่วงช่วงเวลานี้เนี่ยชาวราศีมีนมีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอ้าวแล้วดารานักแสดงที่มาร่วมศึกล่ะจะมีคำตอบอธิบายว่าอย่างไรเพราะไม่มีในเรื่องของตำแหน่ง ตำแหน่งแห่งหนของคนในวงการบันเทิง ที่มาร่วมศึกและตำแหน่งแห่งหนของแฟนรายการทั่วฟ้าเมืองไทยก็คืองานที่คุณทำอยู่นั่นเองจะมีเกณฑ์งานเข้าได้งานได้รับการสนับสนุนส่งเสริมในเรื่องการงานได้เซ็นสัญญาได้ sign contract ได้เป็น brand ambassador ได้มีชื่อเสียงได้มีเสน่ห์ได้รับการยอมรับได้มีการร่วมทุนได้มีการลงทุนได้ซื้อง่ายขายคล่องมีเกณฑ์ของดวงชะตาของการงานที่ขยับขยายถ้าใครรับราชการก็มีเกณฑ์ได้ขั้นได้ตำแหน่งเป็นเกณฑ์ที่จะมีความมั่นคงจำเริญขึ้นเป็นเวลาที่ดีเป็นโอกาสที่ดีที่โดดเด่นที่สุดในจังหวะเวลานี้นับอยู่ในห้วงช่วงเวลาประมาณเดือนพฤศจิกายนและจนไปถึงเดือนธันวาคมกลางเดือนเพราะว่าพฤหัสสี่ทรงศักดิ์เล็งกับดาวศุกร์ซึ่งเป็นมหาจักร อยู่ในภพกรรมะเกื้อกูลต่อชาวราศีมีนยิ่งนัก เอาละครับด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้จึงนำมาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์แบบฟันธงที่ว่าดวงชะตาชาวราศีมีนในช่วงนี้มีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งฟันธงครับ
อาจารย์รักษณ์บอกว่าไงนะ
ยังไงครับ
เป็น brand ambassador เป็นเจ้าของธุรกิจเป็นงานที่มันเพิ่มขึ้นหรืออันนี้มีโครงการ
ครับ งานเข้า
ครับงานเข้า เข้าแบบไหนต้องให้รู้ด้วย
อยู่ๆก็มา มาที่หน้าบ้าน
ครับ
รับผิดชอบด้วย
ไม่ไม่มี
ไม่มีนะ
รุ่นนี้เลิกแล้ว
ไม่ผมจะทำไอ้นี่ฮะลูกชิ้นใหม่ฮะลูกชิ้นกรอบแก้ว
คือเอาไอ้เคลือบแก้ว
นี่เคลือบแก้วนี่มา
เอามาใส่เอามาใส่ ไม่ใช่
นั่นเคลือบรถ
ผมทำปลาหมึกกรอบแก้วคือใช้ปลาหมึกเนี่ยปลาหมึกแก้วเนี่ยผสมไปในลูกชิ้น กรอบแก้วแล้วก็ทำตอนนี้ทำน้ำมันหอมระเหย
ค่ะ
แก้ลมแก้หวัดแล้วแก้ทาแล้วเส้นเลือดขอดก็หาย
ถ้าเป็นการขยายธุรกิจลูกชิ้นปูเด๋อล่ะคะ หรือว่า
ก็ยังไม่ก็ยังไม่ขยายเท่าไหร่ละครับก็เพียงแต่หาอย่างอื่นเข้ามาผสมเพิ่มเข้าไป
ตอนนี้ถ้าถ้าเราอยากขายลูกชิ้นปูเด๋อเราต้องมีเงินทุนเท่าไหร่
โอ้ไม่ไม่ไม่ต้องมีเท่าไหร่แล้วครับก็แค่ไม่กี่พันบาทสี่ห้าพันก็เป็นได้แล้วครับ
ทางทางเราจัดอะไรให้บ้าง
มีป้ายมีลูกชิ้นให้นะครับถ้าเป็นหมื่นมีมีมีเป็นหมื่นเขาไม่มาทำลูกชิ้นขายไม่มาขายลูกชิ้นหรอกครับช่วยกันทำงานเรียกว่า
ให้เขาก็ขายได้ตั้งตั้งต้นได้
ครับผม
มันเกิดมาจากอะไรวันนั้นเห็นพี่ปูเล่ามันเกิดจากการแบบไปขายงานงาน
กาชาติงานก็ขายให้ทำบุญนะฮะเอาเงินเขาบอกให้นักแสดงเนี่ยหาอะไรไปขายเพื่อจะได้ทำบุญแล้วก็เอาอะไรดีง่ายๆก็เอาลูกชิ้น
ค่ะ
เอาลูกชิ้นเพื่อนไปขายพอไปรับบ่อยๆเข้าเพื่อนมันก็บอกว่าไม่มีมั่งไม่มีเวลามั่งหรือว่าเอาแค่นี้มั่งได้สั่งพันหนึ่งเหลือสองร้อยมั่งอะไรบอกคิดแล้วไปซื้อเครื่องมาทำเองเลยดีกว่า
เห็นบอกกว่าจะได้สูตรลูกชิ้นที่ลงตัว
ลองผิดลองถูกมาเยอะ
ต้องแบกใส่กระมังให้หมากินเป็นกระมังกระมังเลยครับ เพราะเครื่องมันลองทีเนี่ยมันลองทีสิบกิโลไอ้ลองโลสองโลลองไม่ได้
เครื่องมันไม่ตี
เครื่องมันไม่ตี
เพราะมันเป็นเครื่องเหมือนเครื่องมือทำเลยล่ะ
เครื่องใหญ่เลยครับนั่นแหละฮะ
ทีนี้มันไม่ใช่แค่ลูกชิ้นน้ำจิ้มที่อาจารย์เด๋อทำกับพี่ปูเนี่ยมันดันเป็นน้ำจิ้มสุดยอดอร่อยด้วย
ครับสิบหกตัวอย่างอยู่ในน้ำจิ้มนั่นแหละครับ
และหมายถึงว่าตอนนี้ก็เริ่มจะขายน้ำจิ้มด้วยใช่ไหมครับ
จะขายน้ำจิ้มด้วยครับ
แล้ววงการล่ะคะในวงการอาทำอะไรมั่ง
วงการนี่มันอยู่ในเลือดแล้วครับมันอดไม่ได้มันต้องแสดงครับก็ต้องแสดง
ก่อนบ่ายอะไรของเราก็ยังอยู่
ให้พักไปนี่เป็นไง
โอ้ไม่ได้ตายเลยแก่เลยครับ
เดี๋ยวเราเป็นกำลังใจให้ลูกชิ้นปูเด๋ออาเด๋อด้วยกำลังจะกระเถิบหน้าไปอีกหนึ่งก้าวขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณค่ะ
ถือว่าเป็นผู้ใหญ่ที่น่ารักแล้วก็อยู่กับพวกเราเล่นกับพวกเรามาตลอดเวลานะครับเอ้าข้อหน้าเป็นเรื่องเงินเงินทองทองครับ
สักครู่ค่ะ